ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ติ๋มเพิ่นนอนโรงพยาบาลเสียงกระซิบ452เข้าเต็มๆสุดยอดอีหลีแม่นคักแม่นแน่แม่ติ๋มค่ะ แม่นปานจับวางเนาะค่ะ ไปตามต่อกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ติ๋มครับโอ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีจ้
้ย
ค่ะ
า
แม่นอีหลีเนาะแม่ติ๋มเนาะเลขกระซิบอยู่ข้างเตียง
อืม
542 54ออกเล่า
อ๋อ ค่ะ
52ออกไทยนะครับโอ้ยเต็มๆแม่ตุ้ย
อืม เพิ่นว่าจั่งซี้แหละหามันจำบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
ค่ะ
โอ้
แม่นอัน452หรือ542นี่ล่ะนี่ล่ะอันนี้แหละ
ค่ะ
โอ้ที่จริงอันนี้ตรงก็ได้เนาะแม่
อืมแม่น
แค่ว่าเขาอาจจำไม่ค่อยได้
อืมมันก็สามตัวนี่แหละแต่ว่า52นั่นล่ะที่เว้าบอกกันหมู่ไป
ก็เลย
กระซิบบัดใดแม่นบัดนั้นเด้เพิ่น
อืม
อืม
ว่าต้องจะจอบเอากระซิบไป
กระซิบบัดใดแม่นบอกบัดนั้นหลายเที่ยวแล้วที่เขา
ครับ ให้แม่ใส่หูนี่แม่นเลยจ้ะแม่
แม่นนอนอยู่ในมุ้งนั่น
ครับ
นอนอยู่หม้องนอนเฮานี่ล่ะกลางค่ำกลางคืน
มันไปออกลาวเนาะค่ะ
กระซิบจะบอกว่า452
ถึงมาออกอีก
452อยู่โรงพยาบาลเด้นี่อืม
ที่จริงแม่
ก็เลยมา
ก็ย้อนเพิ่นบ่ฝันอีกเนาะมันเข้าแล้ว
มันเข้าแล้วโอ้คนชิกโลก
อืม
มันเข้าแล้วเพิ่นเลยบ่ฝัน
อันเนาะอันคนนอนอยู่อันป่วยเพิ่นอาจสิเบิ่งก็ได้
อืมครับ
บอกเพิ่นคือกัน
เอาบอกอยู่เนาะแม่
อืม เพิ่นชอบเล่นหวยลาวมื้อนั้นมันออกหวยลาวได้
แม่นแม่แม่น
แม่นอยู่มัน
45บัดนี้
เนาะ
ออกหวยลาว
หวยใหญ่มันมาออก52แม่นออกเลยเด้อืม
ฮัดจังไดเนาะคักเนาะ
แม่นอยู่เด้แม่นอยู่เด้
อืม แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าต้องเป็นคน
กระซิบ
มาบอกกระซิบเด้อ
ครับ
จั่งสิแม่นบ่จ้ะ
แต่ว่าสิให้ฝันตีเอานั่นก็มันตีบ่เป็นเนาะ
อืม
คันเพิ่นกระซิบจังซี่มัน
มั่นใจได้ไหม
มันจั่งสิมั่นใจ
แม่นอยู่เด้
ครับ
รอเบิ่งกระซิบอีกเด้อ FC
เอา รอกระซิบเนาะ
อันที่ 62อัน ที่62บางหันก็เข้าอยู่เด้เนาะแต่ว่ายายตุ๋ยเพิ่นมาถามอยู่เด้
เออ
อายุ
ฝันเห็นยายนางหงายหลังแหม
นี่นะ
เออเออ
หงายหลังลงเตียงนอนตายของหยองเพิ่นอายุ61 62ปีใหม่นี่
เออเออ
อืมออก 62เห็นบ่
อืม นี่เขาก็ลงกัน 61
เอา ลงแต่ 61 62บ่มี
อืม จริงๆมัน62เพิ่นบอก
เพิ่นบอกแล้วมา 62นี่แต่ฝันกับแม่นตัวนี่
อืม คันรับอืม
เอาฝันที่ว่าตาย
ฝันเก่าอยู่เด้อแม่
ยายถอก็บอกอยู่ได้ว่าอัน
เออเออ
61 62ก็บอกยายตุ๋ยอยู่เด้
อืมอืมอืม
เกิดพร้อมยายถอ
อืม
รุ่นเดียว
61 62เด้ก็บอกอยู่ได้มื้อนั้น
ครับ ครับ
อืม แล้วเพิ่นกระซิบแล้วสิบอกดอกแม่นอยู่เด้แม่นอยู่
กระซิบเด้อ รอกระซิบเด้อ
แม่นแม่น
แม่นคัก
FC เพิ่นว่ารอกระซิบเพิ่
อืม
ฝันเขาได้แม่ฝันว่าเขาเล่าอยู่
นแม่นเพิ่น ฝันก็เอาอยู่เด้
อ้าวฝันก็เอาติ
อ้อโอ้
ฝันเขาเล่าอยู่เด้เขา 62เด้
ไปโลด
แล้วว่าฝันนี่เป็นตีเอาแม่ตีเอา
แม่นแม่นเดี๋ยวผมเที่ยวก็ได้
อืม
เนี่ยก็เว้าสู่ FC ฟังพอหาได้
อืม
เนาะลูกกำลังน้อยกำลังสิเรียนหนังสือเนาะ
เออเราก็เว้าไปเรา
แม่น
เฮาก็ซอย
ดวงดี
แล้วตัวเด้อ
ลูกซอยหลาน
อยู่เด้ดวงก็ได้
เอาคือแม่ว่าอั่นคนไปจับฉลากเป็นพันก็บ่ได้เด้แม่เป็นผู้ใดเด้
เพิ่นดวงดีอยู่เพิ่นได้
4,000เกือบ 4,000ผู้ใดเพิ่นก็สิรู้จักตัว
เพิ่นได้
เออ
อันจับฉลากกันนั่น
ผู้ใดก็อยากได้หมดพากันลังไป
อืม
เด้
เขาเอา100คน
งานหยัง
ฉลากตัวนี้แหม
ฉลาก
โอ
ลอตเตอ้รี่นี่แหม
อันลอตเตอรี่นี่
ลอตเตอรี่นี่
โควตานี่
แหม
โควต้านี่
แหมเออเพิ่นได้เด้น่ะเพิ่น
เออ
คน
ไป
แม่ติ๋ม
4,000ได้1ใน100
เอ้า
100ใน4,000นั่น
ป๊าด
คนออกร้อยเดียว
แม่ติ๋มเป็นคนดวงดีอีหลีเด้
เออเพิ่นได้คนเป็น4,000
ไปจับนั่นบ่คิดว่าสิได้เด้โอ้ยคนหลายสิไปหยังดอก
เออเออว่าซั่นเด้
ได้ไปลองเบิ่งก่อน
ไปนำกันหลายโอ้ยหลายคักกะดอก
เทวดาเลี้ยงนะแม่ติ๋ม
มันคนมันหลาย
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นถ่ายทอดสด
ครับ
ไปนั่งฟังเอ้าเข้านำเพิ่น
อืม
ดูดีแท้ยายถอเพิ่นก็เว้าอยู่เด้ว่าโอ๊ยมานำกันหลายๆคนนี่บ่เป็นตาได้ดอกนี่แม่ใหญ่นี่สิได้ว่าซั่นสิจะใส่ยายติ๋ม
น้องไง เต้ อืม
แม่นอีหลีแหม
คนที่ก็ลูก
เออแม่นอยู่เด้
ดวงนี้แม่เทวดาเลี้ยง
แม่นแม่นแม่นอีหลี
คน 4,000 เขาเอา 100เดียวแม่นบ่
เทวดาเลี้ยง บุญเก่าเฮ็ดไว้หลาย
เออเอาร้อยเดียว
บุญเก่าไว้หลายบุญใหม่ก็มีโอ้คักเลย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
FC อาศัยบุญแม่เนาะอาศัยดวง
คันห่าอั่น
ลองเบิ่ง
ฝันสิบอกดอก
เฮาดวงดี
เข้าอยู่เด้เข้าแม่นอยู่
ครับครับ
แม่นแม่น
บอกเด้อแม่เด้อ FC เฮามีทั้ง
FC เขาเจ้าบ่แพงเลย
อันมากระซิบเด้อ 452 452อยู่มาบักอย่างคักบางชัดเจนพุ่นเด้
อืม ครับ ครับ
45มันก็มาออกหวยลาวหยาบมาแล้วมาออกหวยใหญ่นี่เด้
อื
อ่า
ม
ลองเบิ่งมันอันหาได้นั่นล่ะคือเขาเจ้าเนาะ
เออ อืม
FC เฮามีแต่ผู้ใจดีดอกแมวตามแมวอย่างเนี้ย
บ่แน่เด้ เออ
มื้อเช้ามันก็จมให้อยู่
เขาว่าเขา
แม่ คือว่าหาตามเพิ่นว่าซั่น
ว่าข้อยบ่มาถามเจ้าตามแม่ติ๋มให้หน่อยได้ว่าบ่ได้ทันลงไป
แม่นี่หลีเนาะว้าดแม่นี่หลี
เราบ่ได้มาย้ำเนาะมาย้ำ FC สิถูกเด้
ครับผม
มันฝันแต่โดนแล้วเนาะเราบ่ได้นั่น
ฝันว่าเงินที่4ที่ 5 ประมาณนี้ล่ะนอนโรงพยาบาลไหมไปเข้าโรงพยาบาลบัดนี้คนที่อั่นเพิ่นนอนอยู่นำกันน่ะป่วยนำกันน่ะเพิ่นมักซื้อหวยลาว
เออนั่นล่ะเพิ่นน่ะฝันแต่ต่องวด
ครับ
มันได้ถูก
ก็เลยบอกเพิ่นว่าอันแม่ฝันแม่คือฝันคือบ่ฝันนี่ล่ะมันกระซิบอยู่ข้างหูว่าอัน452 452เพิ่นเลยเอาไปซื้อ 45เพิ่นถือ
มันถูก
อืม
<laughs>
วันนี้ตามไพ่บ่ซั่นเนาะ
บัดนี้เพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่าสิไปตามหวยไทยเพราะว่าเพิ่นมักซื้อหวย
เพิ่นถูกอีกอะ <laughs>
อืมคน คอหวยเลยเนาะ
เออเพิ่นสิต้องถือคันแม่นพาเพิ่นเบิ่งอยู่นี่เพิ่นก็สิจำแม่ได้
เออครับ
อยู่โรงพยาบาลเนาะ
ครับ เอาเนาะ FC
เอา
เดี๋ยวรอกระซิบเนาะกระซิบกับฝัน
ก็ FC เฮาตามให้
ไพ่กระซิบได้
ก็เอา
ดีเด้อ
เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะแบบนี้เนาะ
ก็เป็นเทวดาแม่นเทวดาเทวดาไพ่ดอกเทวดา
ติ
ผู้รักษาเฮาล่ะ
เออ
สากลเฮาอาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันเป็น
อันตอนที่แม่มาอั่นอยู่บ้านที่แรกๆมาจากกรุงเทพเนาะ
ถูกลอตเตอรี่ดีๆเด้เนาะ
ว้ายถูกแทบทุกงวดจับ2ใบก็ได้2ใบเนาะอันเลข 3 ตัว 2ตัวอยู่หั่นแหม
ถูกท้าย 3ตัว 2 ตัวเพิ่นถูกอยู่เรื่อยๆมาอยู่นี่ที่แรก
อืม
อันตอนที่แรกมาอยู่นี่
ถูกลอตเตอรี่ท้าย 3ตัว
ฝันว่ามียายเฒ่าๆเพิ่นชื่อว่ากองสีคือหยังนี่ล่ะ
เออมีกองนี่
นี่
จากบ่เพิ่นว่าเพิ่นชื่อกองสีเพิ่น
บ่แม่นกอง
โอ้
เอาอันของขวัญปีใหม่มาให้เด้อเพิ่นว่ามันเป็นอุ้มตุ่มจังซี่แหม
อืม
เป็นอุ้มลุ่มคืออันขันดอกอิหยังเฮาจักอย่างนี่แหมสิเอามาให้เด้ออันของขวัญปีใหม่ว่าซั่นเลยเอามาให้เลยรับเอา
เออ
ผู้เฒ่า
ดวงนี้ไม่ต้องพูดเลยแต่แม่มันน่ะ
กับปีนั้นถือหวยตลอดเลยเนาะบัดนี้ก็ยามมาก็ดวงดีมาเลยเด้
เพิ่นถูกดี แต่บัน ตาสงผัวเพิ่นนั่นรางวัลที่1ผิดแต้มหนึ่งก็มีบ่แม่น <laughs>
เออเนาะโอ้
เพิ่นก็ได้อยู่
ไอ้ว่าเพิ่นแล่นโพโวแล้วว่าข้อยถูกรางวัลที่1 ข้อยว่ามันอีหลี
แต้มเดียวเด้แต้มเดียวเพิ่นก็เบิ่งมัน
แล่นขึ้นไปข้อยถูกข้อยถูก
เออ
ข้างหลังก็แม่นเบิดวางเพิ่นตายนั่น
ข้อยว่า ผิดตัวเดียวเพิ่นฮ้องว่าซั่น
วางเพิ่นตายนั่นเพิ่นก็73เนาะมันออก773โอ้บ่แม่น
อืม อืม
อิหยังก็377บัดนี้เพิ่น ซื้อ773ไว้ตั้งหลายใบ
อืม
มันออกแหมคันเฮาไปซื้อใต้ดินให้ได้เบิดเลยตรงๆเลยน่ะ
งวดนั้นเนาะงวด
773 บัดนี้มันออก377
อืม
นั่นแหละ
ดี
สุดยอดเนาะ
ดวงดีอยู่เด้เพิ่นซื้อ
แม่นอยู่เด้
อืม
ลอตเตอรี่ดีอยู่มันอยู่นี่ที่แรกเนาะ
มาถือลอตเตอรี่ดีดี
ถือท้ายสามตัวอยู่เรื่อยๆอยู่เด้สามตัวสองตัว
ครับ
แม่นนะเบิ่งไปจับฉลากบ่คิดว่าสิได้แหม
ของไงอีแม่มีเทวดารักษาเนาะ
บ่ได้แล้ว บ่คิดว่าสิได้แล้ว
บุญเก่าบุญหลังบุญใหม่บุญสร้างใหม่เนาะ
คนหลายปานนั้นเนาะ
มีแต่คนหักคนแพง เทวดาหักเนาะ FC ก็อี
แม่นหลวงตาเพิ่นก็ สิเอาไปอุปถัมภ์เนาะ
แม่เขาจะได้เลขอะไรบัดนี้
ก็มีเบอร์โทรอยู่ตั่วเจ้ากระซิบ
เด้บ่โทรให้ได้แม่เด้อ
ไปอยู่เพิ่นสิกระซิบบ่
ไปญี่ปุ่นก็ ว่าไปญี่ปุ่นกันโทรมาบอกน้องอะไรว่าได้ตอนนี้
อืม จ้ะ
พอได้ส่งหลานเรียนตรงนั้นดอกซอยกันสุดทางเนาะ
ก็เอา LINE ไว้ตั่วได้เงินแล้วก็สิโอนไปซั่นตั่ว
แม่ เป็นผู้เฒ่าที่อั่นมีลูกน้อยเนาะจั่งใดเพิ่นจั่งมาเกิดนำผู้เฒ่าเนาะ
ครับ ก็สิเป็นนั่น
ธรรมดาผู้เฒ่ามันบ่มีลูกมีเต้าเด้
แม่นอยู่
ออกมันก็46แล้วแหม
ป๊าด
มีท้องมัน46ปีอายุหลายแล้วเด้
ออก 46พอเพิ่น60พอดี
เออ นั่นก็แข็งแรงทำ
โอ้แข็งแรงมันเสียงดีจำต้นน่ะ
เออสาวเสียงดีน้องปูน้องปู
เป็นนักร้อง
<laughs> ไอ้น้องปู
เป็นนักร้อง
น้องปูเป็นลูกสาวอัน
แม่น
แม่แต่ว่าเพิ่นก็แม่นเนื้อเด้น้องปูก็ได้
มันร้องเพลง
เขาลาวดีกันเด้เขาลาวเขาไทยกัน ว่าไงแม่นทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> อันนี้ล่ะ
โอ เคถ้ามีกระซิบก็สิบอก
ครับครับ ครับบอกเนี่ยเพราะว่าเพราะได้ส่งหลานเรียนช่วยกัน
เออเพิ่นไปพุ่นก็สิเอา
จ้ะๆ
LINE เอาหยังไว้เป็นเงินเขาก็สิโอนให้ไปซั่นละเนาะบ่ยาก
FC เฮาก็มีแต่ผู้ใจดีดอกนะครับแม่ไปอยู่ไสก็ซั่นล่ะ
เอา LINE เอาอิหยังไว้
ก็ใจแม่ตุ้ยโทรเอาถามเอาแม่ก็บอกสู่ฟังกันซื้อก็ได้เนาะ
อุ๊ยไปอยู่พู้นหั้งอยู่ในป่าเนาะ
อันสิได้คักแล้วอยู่หั่น
ของสิเงียบ
สิไปหาขอในป่านั่งขอให้
ป่าเด้ วัดเพิ่นอยู่เนาะ
เออขอเว้าได้แม่ได้อขอเพิ่น
ของสิเงียบดีเนาะ
เฮาก็
นี่ๆๆๆเทิงนี่ตอนนั้นพ่อใหญ่ฝันเนาะ
ครับ
อั่นพ่อใหญ่เรานี่แหมพ่อใหญ่เดินนี่แหม
ไปเดินเฮาเนี่ย
มาเอาแนวไปกินเถอะแหมว่าซั่นยืนอยู่นี่ล่ะมาอยู่ใหม่ๆมาเอาแนวไปกินเถอะแหมว่าซั่น อั่นแม่นหยังล่ะพ่อว่าซั่นถือหม้อจั่งซี้แหมหม้อแกงเรานั่นแหม
อืม
เอ้าว่าซั่นแล่นไปสิไปรับเอาไปเห็นเลข03ในหั้นยังออกเลย
นี่ออกนี่แต่แม่ป๊าดเนาะ
ออกอยู่ในหม้อนั่นแหมเลข 03 แหม
สุดยอดสุดยอด
หมอแนวกิน
เอาบัดนี้เฮาตามติดแม่ติ๋มดีๆ
อั่น
เนาะ
อยู่ในหม้อดำๆเรานี่แหมว่าแต่มาเอาแนวกินมาเอาแนวไปกินพ่อใหญ่นั่นเพิ่นตายไปแล้วเนาะ
เอออีพอ
ก็เลยอั่น แล่นไปว่าสิไปเอาแนวกินนำเพิ่น
เพิ่นเอาเลขให้ในหม้อ
ในซอง03แหมมันออกอีหลีแหม
เลขอยู่ในหม้อ
ให้เฮาลงไว้แต่โดนๆเนาะคือสิรวยเนาะ
คนก็สิลืม
เอ้าคันแม่นออกแต่โดนถูกดูคักดอกเด้หมู่เจ้า
ครับครับเอาแม่
แต่ว่าเราก็แบบนี่ล่ะคือว่าเนี่ยล่ะอยู่แต่ผู้เดียวจั่งซี้แหม
อยู่ผู้เดียวเนาะ
บ่ใครสมาคมหม้องใดเนาะ
ครับครับผม
ก็อยู่แต่จั่งซี้ล่ะก็ยายตุ้ยก็เห็นอยู่
ครับเดี๋ยวก็สิ เอา FC มาเป็นสะพานบุญให้เนาะผู้ใดจงมานำ
เอาโทรศัพท์อันเครื่องใหม่ติ LINE นั่นก็ติดต่อบ่ได้ LINE อันแต่ก่อนๆบ่เดี๋ยวจั่งสิเอา LINE มี LINE บ่นี่
อันเครื่องนั้นมันพังแล้วก็บัดนี้ก็เอาออกมาคันบ่คันเอาซิมออกมาคันบ่เห็นอยู่ของยายตุ้ยก็บ่ยัง
ไอ้ตะกอนน้ำเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวขอใหม่มี LINE บ่เดี๋ยวนี้มีผัวมันเฮ็ดให้แต่ว่าข้อยนั่น
มี
LINE หาเจ้าข้อยเงียบตลอดซุมื้อบ่ติดต่อบ่ค่อยได้มันบ่แม่น
อันนั้นมันพังอันเครื่องมันพังบัดเอาซิมออกแล้วมันหั้นบ่อยู่บ่เห็น
อ๋อ ค่ะ
เอา FC ไปชมมานะแม่ต้องอุดหนุนมาเด้อนะครับติดต่อมาเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ FC ที่ติดตามเราชมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า